ไปทำไมอ่าง
ตกปลา
เอาจริงมึงไปดูไอ้ตรงนี้เด้อลงไปแล้วทำมันบางมึงบอกกูด้วยเราไปกันเลย
ตอนแรกว่ารอพี่เอ็มมาก่อน
เอาไปเอาเหยื่อให้หลบเลยเอานี่หลุมนี่ตรงนี้บันนี้ห้าหอยน่ะแล้วมันมีช่องลงน่ะลงตรงนั้นเลย
ไม่ไปนั่งเอาบรรยากาศเฉยๆตอนแรกบอกอาจารย์บอยว่า
บรรยากาศ
กะปิหวาน Channel
ถนนโคตรพ่อ เละมาก เสื้อกระจาย ครับผมนี่ก็บรรยากาศยามเย็นของอ่างเก็บน้ำดอกกลายนะครับผม เดี๋ยวยังไงอีกมุมกล้องหนึ่งเดี๋ยวจะให้ได้ชม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ พร้อมหรือยังพวกเรา พี่เชียน ได้มั่งไหมน่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่อยากเอาไม่เอากีตาร์มาดิ
เอากีตาร์มาดิไล่ปลาใช่ไหม
โอ้
โว้ว แจ๋วเลยอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศสดๆช่วงยามเย็น อ่างเก็บน้ำดอกกาย ปีกข้างซ้ายของอ่างนะครับถ้าเราเข้ามาทางข้างหน้า เราจะเลี้ยวซ้ายออกมา บรรยากาศจะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับพี่เน่ง
Cause time moves on, and now you're gone.
เอาเดี๋ยว แล้วตอนนี้ก็มาสมทบกับเพื่อนๆแล้วนะครับ ส่วนคนที่กำลังถ่ายรูปอยู่คนนี้ก็คือ TikTok คนดังครับผมน้องเบียร์
ตีไปรถตีตรงไหน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่ง นี่ก็ได้เนี่ยไปที่เขาหวดตรงไปเลย ตรงน้ำได้ไหม
อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมมาตกปลานะครับ สำคัญเลยก็คือต้องมีมีด
ถ่ายหม้อหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนี่ไง รีวิวหม้อหุงข้าวรุ่นนี้หน่อย มีข้าวไหมเนี่ยมีข้าวไหมโอ้ยเต็มหม้อ ไม่กลับแล้วงั้นอ่ะคืนนี้ นอนนี่แหละงั้นอ่ะ
เนี่ยเอากลับด้วย
อันนี้จุดเช็คอินแล้วนะครับ เมื่อกี้ใครลากกุ้งอ๋อ ท่านอิม ตีปลาเหรอ โอ้นึกว่าปลาก้อนหิน อันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินครับผม พวกเรากลุ่มเดียวกันครับ สายแก๊งเมาเหมือนเดิม เฮ้ยมีกีตาร์ด้วย เฮ้ยมีกีตาร์เล่นให้ฟังก็ได้นะ น้องเท่ โชว์สักหนึ่งผลงานเพลงก็ได้นะ
ใจเย็น
กีตาร์เรามาครบเลย
ใจเย็นก่อนรอรอ
รอบรรยากาศได้ก่อน
เสี่ยตีวัยรุ่นเมกันมาแล้วครับ
เนี่ยก็พอดีเนี่ยแกเอาเครื่องนอนมาแล้วมั้งพี่ตี พร้อมนอน
เดี๋ยวสักทุ่มครึ่งก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเอางานแล้ว
วันนี้เขาน่าจะปักหลักกันยาวๆนะฮะ ดูพี่หวอเขา
จ่ายตังค์มันเลย
ทิ้งสมอเรียบร้อยแล้ว
ชอบใจใหญ่
<laughs> บรรยากาศชิวๆ
อะไร
สไตล์พวกเราอะนะฮะ เออมาแล้วพี่โป๊กธนวัฒน์ FC เจ้าพ่อ TikTok ฝากลิงก์ได้นะครับ เบียร์น้องเบียร์ทักทาย FC หน่อย
ครับ
เฮ้ยขึ้นมาไงวะน่ะ
ทะเลนะเว้ย
ใช่
พี่วอ พี่วอ
ขอบคุณครับ
ส่งแก้วผ่านหน้าผ่านตาเราเฉยเลย
นี่เต็มหม้อ
ไอตอนนี้ที่แน่ๆปลาแทบจะ ไม่รู้ว่าปลาจะกินเมื่อไหร่ แต่ว่า
เพิ่ม
ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่
มันก็มีแต่หลอกสีว่ะ
เอาที่ขาวนะ
ไปน้ำเมีย
อะไร อุ้ยกับเกียมกับเขาเดี๋ยวนี้แล้วตักมัน
เรามีป้ายแล้วไปถามหาเล่ทำไมล่ะ
เฮ้ยเอาพริกมาด้วยเลย เก็บพริกมาด้วยแน่นอน
เครื่องครัวเราก็เอามากันครบนะฮะ
หวาน Channel
พริกเตรียมมาพร้อมตำน้ำพริกได้เลย
นอน เอาหมอนมาแล้วมีรับแล้วนี่เนาะ
บรรยากาศโคตรได้อะ
ดีกว่าน้องปลาไหลเยอะ
ดีกว่าน้องไทยเยอะเลย
ฟินเวอร์นะเอ็มนะ
ใช่ใช่บรรยากาศ
ถ้าบรรยากาศมาพักผ่อนเนี่ยได้เลยชิวๆนะ
อย่างนี้เลย
ขอสบายสัก4-5 โลเข้าเนี่ย สบายตัวเลย
นอนใจเย็นตึ๊บเดี๋ยว อย่านอนๆไปมีแล้วมึงเลย อยู่ตรงนี้แหละตรงยาไปแล้ว นี่ละลานนี่แหละเดี๋ยว
พอไงหลังไว้ปะ
นี่ ว่าจะโดนเลยที่ตอก
ไม่อย่าว่าของสั้น
เอา ตัวโดนหลาย
จะหงายหลังวะ
วางเลยวางยังไงก็วางไว้ เออวางไว้แบบนั้นแหละนี่แหละแบบนี้แหละแบบนี้
กดไว้
กดไว้
มันก็แทนพี่ทีม
ตามลงเรื่อง แล้วเรื่องต้นกุ้งนะนานมาเถอะ
ไอ้ลบเหรอ ตัวตามแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราอยู่กินเหล้าอยู่กับพี่คมอยู่ว่า
ข้างล่างเหรอ มึงตีแต่นี่ไว้ไอ้บอย
ตากล้องมืออาชีพเนี่ย
คอยบอยตีลงนี่เนาะ
อยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละ
กดทิ้งไปเลยแล้ว
เฮ้ยลงไปเอานะ
ช่วงท้ายคลิปเรามาฟังเพลงเพราะๆจากน้องเทระการิมชายอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับ
เบียวนะ
ได้ทั้งคู่คือสนุกเลย
ตลบมือหน่อยเร็วพวกเรา
บรรยากาศก็ดีเพลงก็เพราะ
แน่นอนอยู่แล้ว ขอสักเสียงวัยรุ่นและโสดทุกคนหน่อยเร็ว
แล้วมานี่
โคตรเบื่อเลยผู้คนมากมายมันโคตรเบื่อเลย
มีแต่คนโสดนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
มันโคตรเบื่อเลยรถรา
นี่ไปหลับใครไปหลับเลย
สวยนะ
หามากมายหัวคน มีแต่เรื่องราวให้เราสับสน
ไปงานเลยจักแม่นโอ้โห
มันโคตรเบื่อเลย
เห็นน้ำเลย
กูโคตรเบื่อเลย
น้ำเลย
มันโคตรเบื่อเลย มันโคตรเบื่อเลยกับความเป็นคน อยากทิ้งทุกสิ่งที่มันฝันทน อยากปล่อยเรื่องราวและขว้างทิ้งไป อยากออกเดินทางไปตามเสียงใจ อยากกักตัวเองให้ไกลแสนไกล อยากใช้ชีวิตที่วาดฝันไว้ และฉันจะเดินทาง เดินทางออกไป
ไปไหน
ให้ไกลแสนไกล ไม่สนลาภยศเงินทองที่มี กูไม่สนใจ และสิ่งที่กูต้องการ แค่เพียงชีวิตที่มันไม่วุ่นไม่วายไม่มากไม่มายและไม่ต้องแข่งกับใคร สำหรับกูนั้นแค่นั้นก็พอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs>